ที พันหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ
และพี่แพมจาก HyperModify อยู่กับน้องแบงค์ยามาฮ่าไรเดอร์คลับเกษตรนวมินทร์ซึ่งวันนี้มาทำหน้าที่ที่บูธยามาฮ่าในงาน
เป็นตัวที่ออกแบบมาสำหรับนักเดินทางโดยเฉพาะนะครับที่ตัวนี้เนี่ย
Big Motor Sale แล้วก็
จะเป็นตัวที่ผสมผสานกันนะครับระหว่างความสะดวกสบายกับเทคโนโลยีนะครับ
ตัวนี้เลยครับท่านผู้ชม TMAX ห้าหกศูนย์ซึ่งตัวนี้เป็นตัว
ภายใต้คอนเซ็ปต์นะครับ
โมเดลใหม่ของปีสองพันยี่สิบห้า
The New Touring Era นะครับ
เรานั่นเองครับผม ก็ถ้าหลักๆเลยนะครับ
ตัวนี้นะครับ
เอาแบบสั้นๆได้ใจความกันเลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของโฉมหน้าใหม่อย่างที่เห็น
ดีไซน์นะครับก็จะเป็นสปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้นนะครับไฟหน้าเราปรับโฉมใหม่นะครับ
ถ้าใครเคยเห็นภาพลักษณ์ของปี สองพันยี่สิบสี่ไปแล้ว อันนี้คือหน้าใหม่
ที่มีไฟเลี้ยว
ค่ะ
หน้าใหม่เสร็จปุ๊บที่เพิ่มเติมมาความใหม่ของเขาก็คือในโคมไฟจะมี daylight เพิ่มเข้ามาให้
ในตัว นะครับแล้วก็ยังมีชิวหน้าใหม่นะครับที่ปรับได้นะครับแล้วก็ตัว
Daylight เป็นตู้ตัวเท
ถูกต้องสองฝั่งเลยนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ
บังโคลนหน้าใหม่ ที่สำคัญนะครับเทคโนโลยีของตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว New Heated Grip นะครับ
เดี๋ยวไปจุดหนึ่งนะในส่วนช่วงหน้าที่มีเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ก็จะเป็นในส่วนของ เจ้า monitor tubeless ตัวนี้
เป็นตัวที่
โอ้
นะครับมันจะส่งในเรื่องของแรงดันลมยางนะครับขึ้นไปที่หน้าจอเรือนไมล์
สามารถปรับอุณหภูมิที่นั่งได้นะครับเหมาะกับผู้ที่ชื่น
ค่ะ
ให้แบบ real time
ชอบเดินทาง
อือฮึ
นะครับแต่จะมีแค่ในตัว Tech Max เท่านั้น
ต่างประเทศที่มีอากาศ
อ๋อตัว
นะครับ
นะครับ อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้
นะครับเทคโนโลยีของเราก็ที
เขาเรียกว่า monitor tubeless
ใช่ครับมันจะมี
เอฟ ทีเช่นเดียวกันนะ
อ๋อ
เซ็นเซอร์ฝังอยู่ด้านในล้อ
ครับเป็นตัว New Generation
อือฮึ
นะครับ แล้วมันจะส่งข้อมูลขึ้นไปที่หน้าจอ
นะครับซึ่งตัวนี้
อ่านี่คืออ
มาใน
นะครับ
option ใหม่ที่ใส่มาใน
ราคาเปิดตัวที่
ที่ใส่มาในตัว
ในตัว
Tech Max เท่านั้นใช่
ล่าสุดตัว Tex Max เท่านั้น
ถูกต้องครับผม
ห้าแสนสองหมื่นห้า
ส่วนอย่างอื่นก็คือ
ยังอื่นยังคงเหมือนเดิม
พันบาทครับ
คงเหมือนเดิมและมีอะไรที่
ช่วงหน้าเบรกแรง
ถัดไปนะครับ
แบบว่า
นะครับ
ขยับมาที่คลาสสองเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นการกลับมา
แล้วก็ถ้าสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในปีสองพันยี่สิบห้าอีกนั้นนั่นก็คือในส่วนของระบบ safety นะครับก็คือ brake control
นะครับของ
ที่ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเบรก
อือฮึ
ตัวต่อสาย
ในโค้งได้
ค่ะ
พันธุ์ดุนะครับที่ทรง
ไม่ต้องกลัว เอ บี เอสทำงานนะครับ
อ่าฮะ
พลังนะครับและเบานะครับขับขี่ได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น
ผมมั่นใจขึ้นในการขับขี่ แล้วก็ใส่กล่องไอเอ็มหกแกนเข้ามาให้เพื่อคุมในเรื่องของระบบ safety ให้ทำงานได้เสถียรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมาใน ดีไซน์นะครับ
สิ่งที่ยังคงมีเหมือนเดิมและก็คงยังให้ต่อในส่วนของ
เป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่
T-Max Tech Max
ไฟหน้าดีไซน์ใหม่
ที่
นั่นเอง
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีสวิตช์ปิดไฟเลี้ยวไฟ
พี่ได้ยินมาคือความอะไรนะ warm
หัวหัวมือ
เลี้ยวอัตโนมัติด้วย
warm มือแล้วก็ตรง
อ่า
แล้วก็เบาะ
ในส่วนของเบาะ
อุ่นเบาะ
นั่งนะครับเบาะนั่ง
อ่าฮะ
heater seat นั่นเองนะครับผมก็ยังคงมีให้แล้วก็
ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับที่ทำให้การขับขี่สะดวกสบายขึ้น
electronic screen ของเรานั่นก็คือชิลไฟฟ้า
นะครับในส่วนของ performance
อ้าว
ตัวนี้นะครับก็จะสามารถปรับขึ้นลงได้โดยการผ่านจอยสติ๊กของตัวรถได้เลย
คันนี้นะครับก็มาใน เครื่องยนต์เจ็ดร้อยห้าสิบห้าซีซีนะ
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่ง
พร้อมกับตัว Assist Slipper Clutch
นะครับไม่พูดไม่ได้สำหรับคนที่ชอบขี่ทางไกลนั่นก็คือเจ้า
นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งจะเป็น
มาดูกัน
Cruise
เขาบอกว่า
หน้าจอ
Control
ไม่พูดไม่ได้
ที เอฟ ที เช่นเดียวกันนะครับที่เชื่อมต่อ
นะครับ ก็คือมี Cruise Control
Boost
หน้ารถ
มาให้แล้ว
Control
นะครับผม
ซึ่งตัวนี้นะครับตัวในราคา
ทำให้สามารถการขับขี่ทางไกลสบายยิ่งขึ้น
ก็คือปุ่มนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ และสามารถบวกลบรอบได้เลย
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
อ่าฮะ
นะครับ
บาทนะครับ
อ๋อ เราเซตตรง
อันนี้คือ
ก็ทั้งสามตัวนี้นะครับ
นี้แล้วก็
ใช่เซตตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กด
ก็เป็นตัว new model ของเรานะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆ
เซต เปิดระบบก่อนแล้วก็ปุ่มเซตในเรื่อง
อ่าฮะ
ตัวนะครับที่มาพร้อมกับ
ของความเร็วแล้วก็บวกลบรอบได้เลยครับผม
ค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษนะครับซึ่งสามารถ
ใช้งานง่ายๆเพียงแค่สามปุ่มแค่นี้
จอง
เลิศ
อ่านะครับ
ได้ภายในงาน แล้วก็
อันนี้ที่พูดมาหมดก็เป็นฟังก์ชันที่ยังมีแล้วก็มีการเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของเจ้า
ที่ บิ๊กวิน flagship store ทั่วประเทศนะครับ
Yamaha T-Max ห้าหกศูนย์ Tech Max ในปี
ครับก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ
Tech Max
สองพันยี่สิบห้านั่นเอง
ทางด้าน
อ่าฮะ
ครับผม
ซ้ายมือของทุกท่านนะครับก็จะมี
และที่สำคัญเพิ่มเติมมาแล้วออปชันใหม่แล้วหน้าใหม่แล้ว
คลับเฮาส์นะครับมา
คุณจะพูดถึงราคาใช่ไหม
เปิดตัวรถสนุกสนุกแนวไลฟ์
ราคาเท่าเดิม นะครับ
ราคาเท่าเดิมห้าแสน
สไตล์ในวันนี้ด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะ
หกหมื่นเก้า
หกหมื่น
เปิดตัวเดี๋ยวขอ
พันบาท
เก้าพันบาท
เชิญชม วี
นะ
ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
ดีอาร์ก่อนนะครับ
ใช่ครับ ยินดีเลยครับยังไงใครสนใจนะครับมาชมคันจริงได้ที่ในงาน Big Motor Sale ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ที่บูธยามาฮ่านะครับ
ที่บูธยามาฮ่านะคะ
มาในงานมีดอกเบี้ยพิเศษรออยู่ครับ
เลิศ มากันนะคะ Big Motor Sale งานเริ่มแล้ว ถึงวันที่ยี่สิบสาม
สามสิบเอ็ด
เออสามสิบเอ็ดแม่ขาพ่อขาจะได้มาปิดงานเร็วกันไปไหมเนี่ยเออ
ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ครับ เจอกันได้ที่งานไบเทคบางนานี้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ